เราก็ใช้ perk เป็นใจแกร่งนะกับดักระเบิดสังหารแล้วก็เป็นเอาตัวรอดก็เป็นเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะครับเอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีกับผู้ชมชาวไทยทุกท่านตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight นะครับผมเราก็ใช้ perk เป็นใจแกร่งนะกับดักระเบิดสังหารแล้วก็เป็นเอาตัวรอดก็เป็นเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะครับผมวิ่งเร็วขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไฟฉายที่มีอัตราการแสบตาเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปาร์ตี้เลือดสาดไปเลยนะครับก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับเกมนี้โอเคตอนนี้เราอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าโอ้โหชัดเจนครับกระตุยน้องกระตุยไม่รู้ว่าจะเราจะหนีทางไหนได้นะปั่นไว้ก่อนครับ อุ้ยแล้วมาจริงเว้ย แล้วมาจริงเว้ยแล้วเขาไล่เพื่อน <laughs> แล้วมา แล้วมาจริงเว้ย ปีนข้ามนะครับ นี่ไงแสบตาไปรอบสองไง มาเลยดีกว่า มาเลยดีกว่า อุ้ย ไม่ทันนะเนี่ย ไม่ทันนะเนี่ย นี่ไงแล้วหลอกล็อกล็อกหลบไปหนึ่งทีล็อกหลบไปหนึ่ง เอ้า แล้วเขาไล่เพื่อน อือแล้วไล่กูต่อวะเนี่ย ไม่ทันเสียดายแล้วมึงวิ่งมากลับมาทำไมวะ มึงจะย้อนกลับมาทำไมวะ โอ้โหมันก็แคมป์เกินเฮีย โอเค ถือว่าปล่อยเพื่อนตายเลยแล้วกันครับ มันแคมป์อ่ะ โอเคให้ให้มันวิ่งมาครับ มาดิวะ มาดิวะ กระตุยก็หลงได้นะบอกเลย ตรงนี้มีไม้ กระตุยก็ลงได้นะบอกเลย มาดิวะ จะสักแค่ไหนวะ โดนล็อกหลบไปหนึ่งทีตรงนี้มันทึบด้วยแหละครับมันแบบค่อนข้างยากมองยากเลยอุตส่าห์แบบใส่ skin ตึงมาแล้วเนี่ย ถ้าแคมป์อย่างนี้คือเราหลุดได้นะฮะไม่ไม่ค่อยชอบเลยนะครับผมฆาตกรแคมป์นะมันแบบมันเสียความรู้สึกเพื่อนมาช่วยกูดีเฮ้ยอย่าบอกปล่อยกูเฟสสองนะเว้ยเออสวยเพื่อนสวย เรากลับมาอีกแล้วระเบิดแสงนี่ยังไม่ได้ใช้งานเลยครับตรงนี้นี่น่าจะวนยากอยู่เพราะว่ามันไม่มี เอาดิเอาดิบังทั้งบังให้เพื่อนทั้งอะไรนะผม มึงก็แคมเกินนะบางทีอะเอาเลยแบบนี้ไม่ดีเลยนะผมกลัวกลัวไม่ได้แต้มนะอ้าวเพื่อนอีกคนก็วิ่งวนอยู่อย่างนั้นนะไม่รอดนะเนี่ยผมว่าคนนี้เขาก็เล่นดีอยู่นะแบบฆาตกรนะแบบมันมีการหลอกฟงหลอกไฟอะไรด้วยนะแต่แบบว่าเขาเลือกที่จะแคมป์นะไม่รู้ทำไมแบบโกรธแค้นอะไรกันมา เรียบร้อยโอเคมาสรุปเกมนี้กันนะครับผมโอ้โหผมได้แต้มแม่งหมื่นห้านะนะก็ แอล โอ แอล ไปก่อนนะผมคือส่องโปรไฟล์เขาหน่อยนะเป็นคนจีนนะไอเทมที่เราจะเอาไปใช้นะครับผมคือไฟฉายแล้วก็เป็นอุปกรณ์เสริมเป็นเลนรวมแสงนะครับแล้วก็เป็นฐานทนทานนะเครื่องเส้นก็จะเป็นปาร์ตี้เลือดสาดตายยากนะ perk กับดักระเบิดสังหารความยืดหยุ่นแล้วก็เกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะผมที่จริงถ้าเอาไฟฉายมาต้องเอาเอา Iron Will หรือใจแกร่งมานะอันนี้คือจะ combo กันมากๆเลยเวลาเราเจ็บเนี่ยผีจะไม่ได้ยินเสียงเจ็บเรานะครับผมอย่างพวกอรินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้ยินแหละแต่แบบได้ยินน้อยนะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าในเกมเราจะเป็นยังไงนะจ๊ะโอเคตอนนี้เราอยู่ในห้องทดลองแห่งชาตินะครับผมเมืองฮอสกินนะครับผมเป็นด่านของด็อกเตอร์นะครับย่อไปหนึ่งทีนะผมแล้วก็เจอกับเอ่ออีกาสีดำนะครับผมเราก็เดินไปเรื่อยๆก่อนอุ้ยทำไมมันอ่ะอย่างแรกเราต้องหาเครื่องปั่นไฟนะส่วนใหญ่จะอยู่ขอบ map นะในห้องชั้นสองนะผมเราไปขอปีกวิเวกก่อนเราจะต้องไปเก็บเกรดเพื่อนปั่นไว้แล้วนิดนึงนะผมเราก็จะปั่นเก็บเกรดไปก่อนนะครับผมเพื่อที่จะวางกับดักระเบิดที่จริงเราสามารถวางได้เลยนะผมแต่ว่า
Okay.
ถ้าใครอยากจะให้มันแบบว่าเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นก็ให้เสียงหัวใจขึ้นก่อนหรือว่าให้แบบว่าฆาตกรมันเดินมาแถวๆนั้นก่อนแต่ตานี้อาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นไมเคิลนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะกระทืบหรือว่าจะดูดเรากันนี่ก็ไปก่อนนะผมปั่นไปก่อนนะเปิดความยืดหยุ่นนี้คือแบบว่าใน
Okay.
Dead by Daylight Mobile นี่ก็ใช้งานได้ดีมากนะผมเพราะว่าเขาสามารถกระโดดสิ่งกีดขวางนะครับได้เร็วขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีผลต่อการจุกมากนะผมถ้าเราโดดเร็วขึ้นเราก็จะแบบฉีกออกได้เร็วขึ้นนั่นเองนะผมอย่างโดดไอ้แผ่นไม้เงี้ยนะครับผมเร็วขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะผมบอกเลยว่าจึงแน่นอนครับโอ้โหไกลมากทันไหมเนี่ยกู อย่าเพิ่งอุ้มนะเว้ย ไอ้เหี้ยอะไรบอลปะเนี่ย เหี้ยเอ้ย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  เรียบร้อยแล้วเฟสสามตลอดการ เขาอันนี้ไม่เป็นเหรอ นี่แน่บอร์ดไปอีกหนึ่ง อี เอ นะจ๊ะ เขาจะตามเรามานะเขาจะตามเรามานะ ระวังกับดักระเบิดไปก่อนครับ เขาจะมาหาเราหรือเปล่า จะมาหาเราหรือเปล่าละมาจริงไงละมาจริง
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ไง แล้วกูออกไม่ได้ไง อย่างก่อนนี่ครับผมโอ้โหผลของ แปดเปอร์เซ็นต์ แม่งโคตรจึ้งเลยอะ ยัดแค่ ผลของ แปดเปอร์เซ็นต์ แม่งโคตรจึ้งเลยอะ โอ้โหบันไลแล้วกู เออโอ้โหแล้วแม่งหลอกไฟยีแล้วไม่หลอกไฟแล้วไม่อะไรวะเขาจะทรมานเราอะไรวะผมว่าเขาเล่นเป็นนะทุกคนแบบเขาแอปสแต็กเฉยๆเนี่ยโอ้โหมันเล่นเป็นเฮียมันเป็นอะไรวะมันเก็บเกรดอะไรวะทุกคนมันล่อให้เราใช้ไฟฉายหมดก่อนหรือเปล่าวะเออมันจะได้เล่นง่ายขึ้นนะโอเคโอ้โหเพื่อนมาช่วยกูนี่เกือบเฟสสองเลยนะเพื่อน โอ้โหแล้วก็ตายยากแบบครมครมจะตายยากแบบครมครม แล้วลงทางไหนไม่รู้แล้วลงทางไหนไม่รู้ เสร็จแล้วเนี่ย ก็คือเราจะทำแบบนี้ได้นะเราจะสามารถทำแบบนี้ได้ <laughs> รู้รู้รู้ อ๋อว้าว อาจารย์นี่ อาจารย์นี่อาจารย์แน่ moonwalk
นี่บ้าหรือเปล่า
เฮ้ยทำไม เฮ้ยโอ้ยเหี้ยแม่งเดินไวจัด โอ้โห เดินไวจัดๆเลยครับเปิดประตูทางออกอยู่นี่ไงเราจะไปฝั่งนู้นกันนะครับไปไปฝั่งนี้ดีกว่านะครับง่ายดีใกล้ดี นี่ไงนี่ไงเขาจะเอาผมตายให้ได้ไงเขาจะเอาผมตายให้ได้ไง เขาจะเอาผมตายให้ได้ไง เออ เอ้ยมึงจะฮิวกูเออ
โถ่ไอ้สำรวย
เรียบร้อย <laughs> ขาดออกสองคนเลยแต้มจุดมุ่งหมายการเอาชีวิตรอดนี่ เก้าพัน นะครับผมจุดมุ่งหมายนี่น้อยมากนะความเอื้อเฟื้อนะครับความกล้าหาญนะโอเค เพื่อนนี่มีแต่ระดับ I sub if you future me in video yeah of course เป็นมิตรภาพเล็กๆนะครับผมมิตรภาพเล็กๆน้อยๆนะผ่านใช้นานนะครับหกวินะเพิ่มอีกหกวินะเป็นสิบสี่วินาทีนะครับอย่างที่สองที่เราจะใส่ก็คือนะครับเลนเซฟไฟชั้นยอดนะหรืออาจจะเป็นไฟฮาโลเจนนะไฟฮาโลเจนนะแต่อันนี้คุ้มคุ้มที่สุดนะผมอันนี้คุ้มที่สุดไอหลอดแดงนี่ไม่ ก็ดีนะครับผมดีอย่างเสียอย่างนะครับคือไฟฉายหมดเร็วมากแต่นี้ดีสุดนะครับผมระยะตาบอดนะครับความสว่างของแสงนะครับแล้วก็ฉายไฟกว้างขึ้นระยะของแสงไกลขึ้นด้วยนะคือดีที่สุดก็คืออันนี้นั่นแหละครับแต่ทีนี้คือผมจะใส่แบบใช้ได้นานๆนะครับตัดสินใจเอาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ออกดีกว่านะมาดีกว่ามาดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าเราจะเป็นยังไงในตาที่สองของเรา Zero Two เอ้ยเหมือนเจอคนเดิมป่ะวะเจอคนเดิมป่ะวะทุกคน Zero Two โอเคตอนนี้เราอยู่ในป่าลึกบนดาวอะไรวะย่อไปก่อนนะผมและประตูฝั่งทางออกอยู่ฝั่งนี้อยู่เสมอนะฮะปั่นไปก่อนนะไม่รู้ว่าฆาตกรตัวอะไรขออย่าเจอไมเคิลหรือว่าแบบโดนโกสเฟสอะไรอย่างนี้นะผมที่ นี่ทำไมมันเร็วจังวะทุกคน ยังก่อนนะยังก่อนนะ เฮ้ยเราจะไปฉีกไปไหนดีทุกคนล่ะ ฉีกไปไหนดีทุกคน ยังก่อนไอ้นอน อยู่ไหนล่ะ โอ๊ย ยังก่อนไอ้นอน <laughs> มาแล้วเขามาฝั่งนู้นเขามาฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนั้น เอ้ยโอ้โดนได้อย่างไรไอ้เสียได้ โดนได้อย่างไรวะโอ้โหแม่งเซ็งเบยเซ็งชิหายเลยเซ็งชิหายเลย เฮ้ย อะไรวะ ไก่แม่งไก่เกินไอ้เหี้ยเกินแบบระเบิดแสงไปหนึ่งดอก ขอบคุณมากเพื่อนๆแต่แบบแสดงว่าคนนี้เก่งมากเลยนะผมคือแบบเขาไม่ตีเราธรรมดาเลยอะคือแบบเขาใช้นี้อย่างเดียวเลยอะประหลัดบอกน่าจะเป็นสตรีมเมอร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะหลังจากที่แล้วไม่มีเพื่อนไม่มีคนไหนที่แบบว่าอยากจะมีใจบุญสุนทานแบบทำบุญทำทานมาช่วยกูเลย
โธ่ไอ้สำรวย
เราทำเขาตาบอดเป็นหนึ่ง อี เอ นะแต่แบบเขาสามารถตามเสียงเรามาได้นะโอเคฮิวก่อนเพื่อนฮิวก่อน โอ้โหแล้วเจอกูคนแรกไม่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 เขาไม่เอาครับเขาไม่ซ้ำครับเขาไม่ซ้ำฮะโอเคสวยงามตอนนี้เหลือสองเครื่องนะผมผมยังไม่ได้ปั่นหาอะไรเลยปั่นได้แค่นิดเดียวนะครับแสดงว่าเราก็จุกเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องข้างบนกันนะครับ ดังก่อน โอ้โหเขาตีธรรมดาละ โอเคเราวนตรงนี้นะเราวนรอบนี้นะ วางป้อมฮะ นี่ฮะต้องอยู่ข้างบนนะผมอย่างปลอดภัยไร้กังวลและปั่นเร็วอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะผมนี่คือข้อดีของเราไงนี่คือข้อดีของเราไงไอ้กีบหุบอยู่ไหนวะทุกคน มาครับผมติดตั้งไว้ที่ โอ้โหแล้วเขาไปกระทืบเครื่องก่อนไหม โอ้โหแล้วเขาอันนี้กูก่อนเลยเฮียขึ้นมาได้ไงวะอุตส่าห์แบบอันนี้กีบหุบแล้วอะ <laughs> ไม่ใช่คิวเครื่องปั่นไฟโอ้โหทันไหมเนี่ยกูเขาจะขึ้นไปกระทืบไหมทุกคนไม่ขึ้นไปกระทืบอ่ะเอ้ยขึ้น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  เดี๋ยวคอยดูความสำเร็จของเรานะคอยดูความสำเร็จของเรานะเขาจะขึ้นไปกระทืบหรือเปล่านะเรียบร้อยฮะโอ้โห เป็นไปตามแผนเยเค อย่างน้อยคือแบบตาหนึ่งขอให้ได้ใช้สักครั้งหนึ่งเถอะวะมันจะได้คุ้มค่าหน่อยนะเขาจะเฝ้าเราตายหรือเปล่านะเราทำเขาเจ็บปวดเจ็บปวดจักจี้หัวใจนะมา มันมีข้างล่างให้วิ่งวนอยู่นะมันมีข้างล่างให้วิ่งวนอยู่ให้เราฮิวก่อนเลยแล้วกันนะ โอ้โหเราตายยากไม่ทันนะเราคิดไม่ทันไง โอ้โหแล้วเขาซ้ำเราเลยว่ะ เขาซ้ำเราเลยว่ะ เขาซ้ำเราเลยว่ะ มองยากมากครับตัวนี้ มองมองยากมากครับตัวนี้โอ้โหแล้วแบบพับไม้ไม่ได้ด้วยนะ แบบพับไม้ไม่ได้ด้วยล่ะ พับไม้ไม่ได้ด้วยอ่ะพับไม้ ไม่ได้ด้วย ไม่นะไม่นะ เรียบร้อยไงเรียบร้อยไงเราอยากจะวิ่งวนไงแล้วเราไม่ไปไหน โอเคเขา มุดทางออกน่าจะอยู่แถวนี้นะไม่ใช่เว้ยไม่ใช่ฝั่งนี้น่าจะฝั่งนู้นแล้วไม่ใช่ฮะโอ้โหกูมาผิดเลยเนี่ยเรามีตายยากอยู่นะทุกคนโอ้นี่ไงนี่ไงเจอละ ให้เพื่อนฮิว ให้เพื่อนฮิวให้นะฮะฮิวเลยเพื่อนฮิวเลยเพื่อน เอามึงไม่ฮิววะ โอ้โห จะรอดคนเดียวงั้นเหรอเพื่อนนี่นายจะรอดคนเดียวอย่างนั้นเหรอ โอเคไม่เป็นไรครับออกไปก่อนแล้วกันกดตายยากไปหนึ่งทีแล้วก็ออกไปแบบสวยๆแต้มก็บวกมาอยู่เยอะอยู่นะฮะผมโอ้โหดูดิ บวกมาอีกหนึ่งนะฮะบวกมาอีกหนึ่งนะเดี๋ยวเราขอดูกันนะครับผมว่าซิโนมอฟนี่ใครเอ่อถูกใจนะถูกใจ จี จี โอ้โหนี่เราไหนละกูอยู่ไหนวะเนี่ยอ้อแต้มก็ที่สองนะโอเคเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการเล่นเนียนะครับผมเราก็จะไปเอาแต้มเนี่ยไปอัปเกรดตัวแคนดี้คัวนะครับผมให้กลายเป็นร่างขั้นซูเปอร์ไซย่าก็อดนะครับ อ๋อใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคอมเมนต์นะครับผมในทางสร้างสรรค์แล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดี